ไปเลย
กั๊กสูทนะคะลูกค้าดูกั๊กสูทงานญี่ปุ่นกันจ้ะ มาผิดเวลาอีกแล้วนะ มีของลงนะคะลูกค้าเดี๋ยวยังเก็บของไม่เสร็จนะกองอยู่ด้านหลังไว้ก่อนเดี๋ยวให้ลูกน้องไล่เก็บที่หลังแล้วดูรีวิวก่อน ดูรีวิวกันก่อนค่ะของญี่ปุ่นเพิ่งลงนะเอากั๊กสูทจ้า เอา เหมือนที่น้องใส่ตัวนี้เลย คือกัน แบบเหมือนกันเลยลูกค้า งานญี่ปุ่นนะคะ
ใส่มาโดยเฉพาะเลย
ใส่มาโดยเฉพาะเลย
นี่เหมือนกันเลยนี่ดิ
เหมือนกันเลยลูกค้า
ติดแค่กระดุม
ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ
สวยมาก
ปีที่แล้วมีขายดีมากแล้วปีที่แล้วขายแพงกว่านี้อีกนะลูกค้าปีนี้มาราคาน่า รักมาก
เท่าไหร่พี่
4,500 ตัวรีวิว 4,300 ปีที่แล้วขาย 7,500 ลูกค้า
สี่เท่าไหร่ โอ้
สวย
ดูก่อนสวยมาก
เหมือนที่หนูใส่วันนี้ แบบคือกัน ลูกค้ารับรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ ทุกบ้าน
นี่ไงคนละซี่
โอ้ยไม่กลับสักทีดูดิวันนี้จะเสร็จไหม
เฮ้ยตั้งไม่ใส่
นะลูกค้าประมาณที่หนูใส่ประมาณที่น้องใส่งานเป็นกั๊กสูทนะคะลูกค้าจะบอกว่า
สวยมาก
มองบลัง อันนี้คือแบรนด์ไหมอะมองบลัง แบรนด์คุ้นๆอยู่นะ ลูกค้าติดกระดุมออเดอร์ กระดุมมันเยอะอะด้วยความน้องเป็นกั๊กสูทเนาะ งานแบบที่หนูใส่เนี่ยแหละเหมือนกันเลยนะคะน่ารักมากนะคะใส่กางเกงสแล็กก็สวยใส่กางเกงคูลอตก็สวย
เจอแล้วฝาแฝด
ใส่หุ่นก็ได้นะ
ฝาแฝดน่ารักนะ
ฝาแฝดน่ารักตัวนี้ใส่เป็น อ๋อ เออฝาแฝดแต่ว่าคนละไซส์
เราใส่ไม่ใส่
น้องมีกระดุมนะแต่หนูไม่ได้ติดนะพี่ มันต้องติดกระดุมทุกตัวนะลูกค้าถึงจะสวยนะคะ เอากั๊กสูท งานไม่ได้แปลกปีที่แล้วมีขาย
อันนี้เบอร์ 13อันนี้เบอร์7เท่าไหร่
กระดุมนั้นขี้เกียจติดนะลูกค้าเป็นว่ารู้กันนะ ติดแต่ตัวบนให้เห็นทรงก็พอเนาะ ค่ะ กั๊กสูทคละไซส์จ้ะ
นี่มันเล็กอะ ใหญ่หน่อย
45นะลูกค้าใครรับลูกรีวิว43เหมือนเดิม รายการ200รอแอดมินสักครู่นะคะของกองหนูด้านหลังยังเก็บไม่หมดลูกค้ารีบจัด
โอ้โหสวยเลย
รีบจัด
ขาย ขายยกกระสอบเหรอคะ
ขายยกกระสอบอย่างเดียวเลยจ้ะแม่นะทรงคล้ายๆงานที่หนูใส่เลยนะอย่างเงี้ยเรียกกั๊กสูทลูกค้าน่ารักมากเห็นไหม ตัวนี้ก็น่ารัก เนี่ยลูกค้ารวมเลยนะคะลูกรวมเลยตัวนี้เป็นกระสอบญี่ปุ่นป้ายวิวจ้า
กระดุมเยอะมาก
ฟอสใส่หน่อยสิ
อันนั้นใส่ได้นะ
น่ารักไปหมดเลยลูกค้าดูดิ
เนี่ย อันนั้นใส่ใหญ่นะ
สีดำอ่ะบางทีมันมีลายนะพี่นะอาจจะดูยากนิดนึงแต่เขาเป็นกั๊กแฟชั่นนะพี่นะ
สวยมากอ่ะ
อันนี้เป็นล็อตใหม่เพิ่งมาเพราะว่าล็อตของปีที่แล้วขาย 7,500 ล็อตปีที่แล้วขาย 7,500 สีดำดูยากเนาะเพราะว่า มันไม่เห็นลาย
เพราะว่าสวยนะสีดำสวยนะ
ค่ะอันนี้หนูพยายามแบบกลางแจ้งที่สุดเท่าที่จะกลางแจ้งได้แล้วนะสวยมาก คละไซส์นะคะลูกค้าจำนวนจำไม่ได้
กำไม่นี่
ปีที่แล้ว
นี่สวยมาก
รีวิวแล้วก็ลืมเดี๋ยวนับใหม่ เดี๋ยวนับด้วยนะ นับให้พี่ด้วย ลูกค้าสวยสวยเลยอ่ะ สวยเลยแหละ
Abang
เดี๋ยวเปิดญี่ปุ่น
Pakai
เอวยืดให้อีกงานหนึ่งนะคะลูกค้าเมื่อวาน เรานัดกันไว้เนาะ วันนี้ญี่ปุ่นลงนะคะลูกค้าญี่ปุ่นกับ US ลง เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิด US ให้วันนี้พอญี่ปุ่นก่อน
นี่สวยมากสีดำ
นะเนี่ยน่ารักลูกค้าดู เนี่ยมีทั้งกระดุมแบบเรียง3 4 5 เม็ดหรือจะเป็นเม็ดเดียวหรือจะเป็น2 เม็ดหรือจะเป็น2เม็ดคู่เนาะกั๊กสูทน่ารักมากๆตรงกระดุม
เอาเข้ามาใกล้หน่อย ดูหน่อย เนี่ยสวยมากเลย เหมือนฝาแฝดนะแต่ไม่เหมือน
แปลกๆ
มองที่ผ่าน
ลูกค้างานเขาน่ารัก
กระสอบละเท่าไหร่ครับ
กระสอบละ 4,500 ตัวรีวิว 4,300 แบบที่หนูใส่นะลูกค้ามันแบบ ใส่ง่ายสบายๆนะคะน่ารัก ใส่คู่กับอะไรก็ได้ ใส่มาเพื่อการนี้เลยอ่ะ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ เนี่ยลูกค้าน่ารักมาก
ว้าวสวยมาก
เนี่ยมีกระดุมหลายแบบลูกค้าเห็นไหม กระดุมแบบว่าเนี่ยตัวนี้ติด2เม็ดบางตัวก็จะเป็นแถบแบบที่หนูใส่บางตัวก็จะเป็นแค่คู่อย่างเงี้ย
โอ้ยนี่ก็สวยนะ
หลากหลายเออต้องสวย
เนี่ย
มีทั้งผ้าพื้นมีทั้งลายเนอะลูกค้า คละกันไปคละเคล้าคละเคล้าแล้วคือมีกระดุมอ่ะมันก็ไม่ติดขี้เกียจ เนี่ยอย่างเงี้ย4 เม็ดติดเม็ดเดียวพอนะแม่พอเห็นทรงนะ
นี่ก็4 เมตรนะ
เอาพอเห็นทรงพอนะ มันจะเสียเวลาเด้อ อย่างเงี้ยอันนี้หลายเม็ดเหมือนที่หนูใส่นี้ทรงเดียวกันตัวนี้ทรงเดียวกันแต่คนละไซส์ตัวนี้ใหญ่กว่าเห็นไหมทรงเดียวกันที่หนูใส่เลย
เฮ้ย พี่โอป่ะ ใส่ไม่ได้เลย
เหมือนกัน
ใส่ไม่ได้
ตัวนี้ก็น่ารักว่ะ สวยแล้วเหรอหุ่นเรานี่น่ารักลูกค้า เนี่ยใส่กางเกงสแล็คคือแบบเลิศมากบางคนใส่ทำงานแล้วเป็นคลุมอีกทีหนึ่งลูกค้าเป็นสูทคลุมอีกทีก็คือสวยเลย
นี่น่ารัก
เป็นสูทคลุมอีกทีคือสวยเลยนะคะเนี่ยก็เนี่ยกระดุมเดี่ยวอย่างนี้ก็มีเก๋ๆเกาะอกข้างในตัวเดียวพอ กดเสื้อยืดจังหวะกัน คันเสื้อยืดมากเลย
แล้วทำไมฮะ
อยากเปิด
ยกข้างไม้ข้างมือเลย
ทากาชิมะแปลว่าอะไรไม่รู้ แบรนด์เปล่าไม่รู้ที่เขียนทากาชิมะใช่ไหมคะ
มีเยอะอันแบนเยอะ
มีเยอะอะไปไปไปไม่รู้อะกระสอบป้ายวิว
ร้อยใบมีเยอะ
แต่ลูกเอาเหมือนกันเลยไหมอะคนละไซส์เหรอโอ้ไม่ใช่
ไม่เหมือนคนละซี่ คนละไซส์
น่ารักมากนะคะ
นี่ 19นี่17
ใครเอาบอกนะคะมีพี่ที่ใช้ประจำอยู่เอ๊ะพอดีของมันขาดลูกค้าแล้วมันเพิ่งมาล็อตใหม่ ล็อตใหม่นี่ก็คือทำใหม่แล้วราคาเบากว่าเดิมด้วย
สีเราไม่พอขายนะหายากมาก ดูสีดำสวยมาก
ที่แล้วมันแบบฮิตมากเลย
สีดำสวยจัง
พี่ประกรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูไม่ติดกระดุมแล้วหนูขี้เกียจแล้วว่าเป็นทรงแบบที่หนูใส่นี่แหละพี่จ๋า คล้ายๆกันเนาะ
นี่
คล้ายๆคือกันเนาะ
สวยนะ
ดูยากนิดนึงนะมันเหมือนจะแบบเดียวกันทั้งกระสอบเลยอะคล้ายๆแบบเดียวกันทั้งกระสอบ
ใช่คล้ายๆกันมาก
คล้ายๆกันเป็นกั๊กสูทแฟชั่นนะลูกค้า
ดูเพลินๆคิดว่าตัวเดียวกันไม่ใช่นะ
ใช่ดูเพลินๆไป
คนละสีไอ้คนละตัวเลยคนละเบอร์ คนละไซส์
คนละงานไม่ใช่คนละตัว ค่ะ เนี่ยสวย
แล้วก็คุณทำไมมันไปดู
แต่กระดุมมันเยอะไง ติดอันเดียวพอเห็นทรงพอนะแม่นะ ใครเอาบอกนะคะลูกค้า หายไปนานมากรุ่นเนี้ย เพิ่งจะมาเองน่ารักเหมือนเดิม cutting สวยเหมือนเดิมป้ายวิวไม่ต้องห่วงไม่ต้องฝืนแม่
คุณเล็กไม่มีเหรอบอสเอาหุ่นเล็กให้หน่อยดิ
คุณเล็กมาหน่อยไปเอาคุณมาหน่อย
โอ้สองสามตัวเลย
นี่ยังไปไม่ถึงไหนเลยใส่คุณหมดแล้วเหรอ
สวยๆทั้งนั้นเลย
อันนั้นยับเอาออกเถอะ
สีแบบ
นู่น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  เหมือนกัน มันเหมือนกันนะคล้ายๆกันไปหมดเลยนะคะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเนาะ
ไม่เป็นไร
ถล่มแล้วแปะช่วยด้วย
นี่สวยมาก
ใช่ใช่ สีฟ้าเก๋ดีนะ ค่ะรับแจ้งได้เลยนะคะจำนวนเดี๋ยวหนูนับให้นะ ดูเพลินๆไปก่อนนะเดี๋ยวเปิดเอวยืดให้นะจ๊ะ เอวยืดเดี๋ยวน้องเปิดให้นะ กั๊กสูทแบบหนูใส่แหละ วันนี้หนูใส่มาตั้งใจจะเปิดตัวนี้เลย เพื่อที่ว่าลูกค้าให้ดูมันเป็นทรงแบบไหนวะกั๊กสูทเมื่อวานลูกค้าถามเลยกั๊กสูทอะไร ฮิตกันอยู่นะพี่นะตอนนี้เขาก็ยังใส่กันอยู่นะ
ใส่สบายสบาย
เดี๋ยวหนูเปิดเอวยืดต่อนะงานญี่ปุ่นนะลูกค้าค่ะใช่
หน้าร้อนก็ใส่ได้เนี่ยใส่เย็นมันไม่ได้ร้อน
บางคนใส่ทำงานลูกค้าเป็นพรมทับอีกทีนึงก็เก๋ๆนะ เนี่ยทรงกระดุมเป็นแล้วแต่ทรงลูกค้าบางตัวก็
นี่กระดุมมันเยอะ
สี่กระดุมอย่างเงี้ยก็มี ทรงสี่
กระดุมก็มีตีกระดุม
เหมือนงานสูทเลยอะที่แบบว่ากระดุมเรียงกระดุม3 กระดุม 4 กระดุมคู่
นี่ห้า แถว
อันนี้ตัวนี้กระดุมคู่ก็เก๋ๆอะลูกค้า
สวยต้องสวย
สวยปะล่ะ เนี่ยกระดุมเรียง
ใส่หุ่นไหมพี่
ก็สีมันจะประมาณเนี้ย
เฮ้ยสวย
สีมันจะประมาณนี้แหละค่ะลูกค้าสีมันจะแบบเนาะความญี่ปุ่นอะสีก็แค่เนี้ย
โนนี่
อันนี้เหมือนที่หนูใส่เลยนะกระดุมเรียง
ซามากาเซเซมากาเซ
สีม่วงน่ารัก นี่หล่นหรือเปล่า อันไหนหล่นออกมาให้พี่นะ เผื่อลูกค้านับจำนวนในไลน์ไง โอ้โหกับดักอีกงง ลูกค้ามันยากตรงเนี่ยกระดุมมันเยอะ แล้วพอไม่ติดก็จะดูยากนิดนึง แต่คือได้หมดเลยลูกค้าได้หมดเลย พี่บอยเดี๋ยวไปเก็บอะไรอะเข้ามาด้วยนะเดี๋ยวเกะกะเขา ลูกค้าน่ารักมาก
โอ้โห
ใส่ถุงให้ไหมมีหุ่นใส่ผ้าใช่ไหม สีชมพูน่ารัก
เนี่ยสวยมาก
เก๋ลูกค้าดูดิ สวยนะ คือทรงอ่ะหนูว่าทรงคล้ายๆกันหมดต่างเหมือนแต่แบบต่างกันที่กระดุมมากกว่า ทรงไม่ เหมือนมันแบบต่างกันนิดนึงเนาะ เว้ามากเว้าน้อยปีกเล็กปีกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากระดุมมันจะทำให้ทรงมันเก๋ขึ้นกระดุมคู่กระดุมอะไรอย่างเงี้ย นี่ใส่ไงวะอ๋อนี่ อืม โอ้ยสกอตน่ารัก
เนี่ยสวยมากดูดิสีดำไม่ก็สวย
สกอตอีกแล้วชี วิตชอบแบบสกอต น่ารักสีเขียว
ตัดออย
ตัดอ้อยอะไรน่ารักออก
นี่ไงสีชมพูสวยมาก
เนี่ยลูกค้า
เดี๋ยวดูชมพูให้
อ้าวถือว่ามีสำหรับปีนี้ไปแล้วลูกค้าดูไปก่อนอยากรีวิวงานแปลกๆบ้างแหละ
นี่ ดูหุ่นใจวะเนี่ย
เต็ม
นู่นน่ะ
ยังไปไม่ถึงครึ่งเลยแย่งหุ่นกันใส่อยู่นั่นนะลูกค้าดู
สวยนะสีชมพูเนี่ย
เอาตัวเล็กไปไหนแล้ววะ
มันได้ของ
ตัวเล็กตัวเล็กมาช่วยพี่ก่อนได้ไหมอะ ตัวเล็กเอ้ย
ตัวมานี่
มาช่วยพี่ก่อนมา เดี๋ยวค่อยแบกของไปเก็บ แต่มันติดกระดุมไม่ทันเพราะว่าสูทมันต้องติดกระดุม
นี่ก่อนช่วยนี่ก่อน อุ้ยพี่วินเทจ ดูดิสวยจัดเลยวินเทจเนี่ย
สีจะแบบอย่างเงี้ยลูกค้าออกโทนๆพอละสีน้ำตาลเยอะ เนี่ยไซส์ใหญ่มีนะ เล็กใหญ่มีนะคะอย่างนี้ก็ใหญ่ใหญ่หน่อยเห็นไหมคะนี่
ใช่มีหมด
เล็กใหญ่มีแต่ว่าก็ไม่ได้แบบใหญ่แบบเริ่มอีก็เริ่มอะไรเงี้ย
โอ้โหกระดุม6 เม็ดว่าไปเนี่ย
กระดุมเยอะก็ลำบากนะลูกค้าติดเยอะไปหน่อย
มันนี่ก่อนมา
เนี่ยน่ารักลูกค้าติดไป
ช่วยแควนก่อน รีเซ็ตคอยแบกมา โอ้โหกระดุม6 เม็ด7 เม็ด
น่ารักออก
ข้างล่างไอ้เป็น
ปรับเอวได้ลูกค้าทำเป็นแบบ cutting ให้แบบเข้าเอว
สวย
อ่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวดูงานไหนก็พี่พิมพ์ไว้นะถ้าหนูแบบ
ดูดิชอบสวยมาก
เฮ้ยตัวนี้เหมือนของเราเลย เออเป๊ะอยู่ แม่เหมือนที่หมูใส่เลยเห็นไหม1 2 3 4 5 5 เม็ด1 2 3 4 5 5 เม็ดเหมือนกันเลย
ติด
ติดกันฉ่ำกระดุม
สวยนะดูดิ
ผ้าสะอาดลูกค้าป้ายวิวเนาะ ผ้าสะอาด
ไปวิวไปวิว
ตัวนี้ก็น่ารัก
ปีที่แล้วโอ้โหเมียคนทำมามีไหมครับ
ตัวนี้ก็น่ารักลูกค้าดู
กักสูตรกักสูตร
ติดกระดุมแบบกระดุมเยอะเกิน
มาแล้วจ้า หายไปปีหนึ่ง
หายไปปีนึง เขาหายไปไหนมา
ปีที่แล้วไม่พอหาย
เออน่ารักลูกค้า
หายควัก
ตกตัวเท่าไหร่ยังจำจำนวนไม่ได้นะตัวนี้พี่ว่าจะน่าจะประมาณ10 กว่าบาทนะลูกค้าต้นทุนต่อตัวนะคะ
ปีนี้เยอะนะ ไม่ค่อยนะ
ออกครีมครีมดำๆแหละโดยส่วนใหญ่มันจะต้องสีคุมโทนอยู่แล้วงานญี่ปุ่น มันไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายลูกค้า ใส่แบบมินิมอลเนาะมอลจริงๆอ่ะ
นี่มันของจระเข้
อันนี้ลายทวิต ลายชิโนริหรอ แล้วก็เป็นผ้าทวิตตรงนี้ลูกค้า
บรามายังคะรอบนี้
บลา ญี่ปุ่นใช่ไหม มานะแม่ นี่ชิโนริ เห็นอยู่นะเดี๋ยวรอรายการแอดมินน่าจะทำไม่ทัน
เก๋กูดเก๋กูด
เพราะว่าข้างหลังก็ยังเรียงของไม่ทันเหมือนกันพี่หนูไม่แน่ใจเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเป็นกองเลย น้องยังไม่เก็บเลยมัวแต่ไหว้เจ้ากันอยู่วันนี้ เก็บไม่ทันค่ะลูกค้าไม่มีใครยังไม่มีใครได้กินข้าวเลย
กระสอบเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ 4,500 นะคะลูกค้าใครรับลูกรีวิว 4,300 นะโชว์ดูทุกตัวเลย นะคะก็สอบใหม่ 4,500 จ้ะ ปีที่แล้วขาย 7,500 ตอนนี้ อันนี้มาล็อตใหม่เลยนะคะลูกค้า ไปวิวเหมือนเดิมน้องน่ารักมาก
มาทุกใครทุกมาแพงใครทุก
อะไรพูดเลย
ทุกตลอด
พูดเลยพูดเลย
ไม่เอา ไม่เอาขอ
ชอบพี่ชอบสีสวย
ไม่เอา
สีสวย พี่สกอตคุมก็ได้พี่สวยมาก
เออได้อยู่ลูกค้ามันคล้ายๆกันไปหมดเลยอะ แต่ดูยาก
เล็กไม่มีจ้า
จริงๆ แต่เปิดอะไม่รู้อะ
เอาอันนี้ออกก็ได้นะ
มีสำหรับว่าให้ลูกค้าดูว่าปีนี้เปิดแล้วจ้า ปีนี้เปิดแล้วจ้า ไปเอาบอกก็แล้วกัน
โอ้โห
ส่งเลยจ้าอยากส่งจ้า เสียวอย่างเดียวกระดุมเยอะเกียร์ติด
มาอีกแล้วสกอตมาอีกแล้ว สวยมากอีกแล้วตัดอ้อยมาอีกแล้วจ้า
อันนี้ตัวใหญ่
สวยมากเออสวย
เนี่ยมันจะต่างเหมือนตรงต่างตรงปีกทรงนะพี่เนาะนิดเดียวแต่หนูว่ามันคือมันคล้ายกันไปหมดเลยแต่เหมือนก็แบบต่างกันทรงกระดุมมากกว่า มันคล้ายกันไปหมด
เออสวยมาก
แล้วก็สี
นั่นน่ะ
กี่กิโลคะกี่ตัวบวกลบ
45 กิโลค่ะลูกค้าหนูจำจำนวนไม่ได้ เดี๋ยวหนูนับให้ใหม่ล็อตนี้เพราะว่าล็อตที่แล้วมันเกือบ2 ปีแล้วเนาะปี2 ปีแล้วอะ จำไม่ได้ คิด
โอ้ละ
ว่าน่าจะประมาณ200น่าจะได้แต่เดี๋ยวหนูนับให้ก่อนนะตัวรีวิวนะคะลูกค้า ตัวรีวิว 4,300 นะคะ ลูกค้าเช็คงานได้นะปีที่แล้วหนูขาย4,000 7,500นะ ปีเราขาย 7,500 จริงๆ
น่ารัก
สีเห็นลายมั้งไหม
น่ารัก
เห็นลายมั้งป่ะในกล้องเห็นลายปะ ถ้าสีดำแล้วมันมีลายเห็นลายปะ
ไม่ชัด
ไม่เห็นเลยเหรอ
เห็นไม่ชัดเลย
หรอ
ต้องใกล้
อ่ะถ้าอย่างเงี้ย
เห็น
โอ้โห ลูกค้าบางตัวมันมีลายนะ แล้วส่วนใหญ่มันก็สีแบบเนี้ย แม่มันก็ดูยากเนาะ ลูกค้าอยากดูงานอะไรลูกค้าพิมพ์ทักไว้นะหนูจะได้เก็บเป็นข้อมูลไว้เนาะ แล้วก็จะได้มาแบบรอบหน้าจะได้มาเปิดแปลกๆบ้างอยากเปิดงานแปลกๆบ้าง
จ้า เลยนะน่าจะ200ป่ะ
200เดี๋ยวนับจำนวนให้ค่ะลูกค้า อันนี้เห็นลายแน่นอน เพราะมีสีเหลือง
เห็น
ๆเนี่ยตัวใหญ่หน่อยนะ
นี่ก็สวยนะเนี่ย มีงานปักสวย
รีวิวรีวิวเอวยางยืดญี่ปุ่นยังคะ
ได้เดี๋ยวเปิดเลยค่ะพี่จบไลน์นี้ก่อนนะ
เปิดจบไลน์นี่ก่อน จัดเลย
เดี๋ยวเปิดจบไลน์นี้เนี่ยหนูเปิดเลย
สกอตสวยจริง
ไม่หรอกเราเห็นสีดำสีครีมสีอะไรเอามือหนึ่งมาลูกค้า
ไปรุ่นเองจ้ะ
ลูกค้าเป็นรุ่นเองนะ จะใส่ได้ เดี๋ยวหนูนับให้จำไม่ได้เลยแม่
คนเราใหญ่ไป ไปดำเยอะแล้วไม่ต้องแควนก็ได้ไม่เอา
อันนี้เห็นลายปะเห็นว่ามีลายปะ ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็น
ดำเยอะไป
เห็นว่ามีลายไหม มี
อันนี้เห็น
แต่เมื่อกี้ยืนตรงเมื่อกี้ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็น
โอ้โหนี่ขนาดมาตกแดดเลยนะเนี่ย โอ้ยนี่แขนยาวมาหนึ่งตัว เฮ้ยตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารักเนาะ ใส่มันก็คล้ายๆแบบนี้ลูกค้านี่คือแนวกั๊กสูท น่ารักจังเลยเก๋ สาววินเทจต้องมี สาวเจแปนิสต้องมีค่ะลูกค้า
ลูกรีวิวส่งฟรีไหมคะ
ลูกรีวิวมีส่วนลดให้ค่ะลูกค้า ลูกรีวิวมีส่วนลดให้จาก 4,500 เหลือ 4,300 นะคะ
โอ้สวยมาก
ลูกใหม่ขาย 4,500 จ้ะ
สวย ใส่ในดีไหนดีวะ
ใส่ไหนก็ไม่ได้แล้วตอนนี้เต็มราวเต็มหุ่นหมดละ
อันนี้ก็สวย
เนี่ยใส่อันนี้แปะ
อาไป
กระดุมหนีไม่ได้ลูกค้าจะเข้าใจว่ากระดุมหักต้องเอากระดุมออกมาให้หมด
สวยอีกแล้ว
ค่ะ สภาพสมบูรณ์นะลูกค้ารู้สึกหนูว่า 95
ดู สวยทั้งนั้นเลย
สภาพ95
ดูดำเยอะนะไม่ต้องเอา
มันเสียหายน้อยน้องงานแบบนี้เฮ้ยอันนี้
ดำเยอะไม่ต้องเอา เฮ้ย
เสียหายน้อยงานแบบเนี้ย
นานๆเจอซีนี่
ตัวนี้ เหมือนตัวน้องใส่เลยเหมือนกันกระดุมเยอะอย่างเงี้ย
ไซส์ประมาณไหนคะ
ค่าไซส์ปกติเลยค่ะลูกค้า S M L X L อันนี้ใหญ่กว่าที่น้องใส่แต่ว่าทรงเหมือนกันเป็นกระดุม5 เม็ดเหมือนกัน
ใครเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
แล้ว
ล้วนใช่ไหมนี่กลับมา กอด
พูดอะไร
ไม่รู้
ทำไมดิ บางตัวมีที่แบบว่าดึงข้างหลังได้อีกให้เอวข้อนะสมมติ
นี่ กลับมาได้เลย
ดึงอย่างเงี้ยนี่บางตัวมีอ๋อใส่ได้สองด้าน
พูดถึงนานอ่ะ
เผื่อจะแปลได้
อันนี้โชว์เลยฮะ นะโชว์นะ
ยังโอ้ยังไม่ลูกค้าค่ะ
ไม่รู้ มัวแต่มองข้างบน
ฟ้าดูแล้วนะงงไปหมดแล้วเนี่ย
งงหมดละ
ขี้เกียจติดกระดุมบอกตรงๆเลยลูกค้าจ๋า ขี้เกียจติดกระดุมจ้า
วินเทจน่ารัก นี่วินเทจน่ารักมาก
ไม่ต้องเปลี่ยนละ ตอนแรกจะเปลี่ยนใส่หุ่นให้ลูกค้าดูทรงนะ หุ่นเต็มหมดแล้วอ่ะพี่
อืม
เห็นลายปะ เห็นลายผ้าปะไม่เห็นเลยเหรอโอ้ยลูกค้าแดดสะท้อนขนาดนี้ไม่เห็นเลยเหรอ
โอ้แดดเปรี้ยงเลย
แดดแรงมากวันนี้เราเปิดหน้าบ้านเลยนะเนี่ยลูกค้า อันนี้ต้องเห็นแน่นอน
เห็น
จัดตรงหน้าบ้านเลย
กระดุมเยอะสุดๆเนี่ยลูกค้าทรงกระดุมคู่ทรงกระดุม8ทรงกระดุม4เนาะกระดุม6เนี่ย สุด น่ารักลูกค้าสกอตเขียวค่ะ ใครรับลูกรีวิวแจ้งนะคะลูกค้าเดี๋ยวจำนวนเดี๋ยวหนูแจ้งแล้วหนูโพสอีกทีนะคะรายการ200รอสักครู่เพราะว่าน้องๆทำไม่ทัน เนี่ยกองอยู่ข้างหลังอยู่พูดเลยนะคะ นี่อ่ะกักสูตรงานประมาณนี้เหมือนตัวที่หนูใส่
ยังไม่ อ่า
นะ น่ารัก แปะบอกว่าไม่มีไม้แขวนไม่มีที่แขวนครับ ใช่ค่ะเนี่ยทรงก็จะประมาณนี้นะคะ ต่างกันเหมือนต่างกันที่กระดุมเนาะ ทรงแบบดิฟกันนิดหน่อยประมาณนี้ลูกค้าน่ารัก วันอาทิตย์ใช่พี่อ้อหนูมา ไหว้เจ้าไง พี่อ้องงเอารายการ200รอสักครู่เดี๋ยวหนูเปิดเอวยืดให้ต่อนะคะงานน้องๆกองกันอยู่อย่างนี้รอรายการแอปปิ้งแป๊บหนึ่งนะพี่นะน้องเขาเรียงไม่ทันนะคะโอเคเดี๋ยวหนูปิดไลฟ์เปิดเอวยืดต่อใครรับลูกนี้แจ้งได้เลยนะคะตัวนี้เป็นกั๊กสูทขอบคุณค่ะ